ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Bobby เจอ Bobby
Moet alleen niet laten centrifugeren.
เนี่ย Bobby Bobby วันนี้ Bobby ตัดผมแล้วนะมาม่าตัดผมให้
Hey,
Bobby อะ
kom maar bij baas. Ja.
มือนี้มือโมเมนมือนี้ จ้ะมือว่านพี่นุ่น
Kom dan. Och, jeetje,
ตัดขนให้เพื่อน
ja.
<laughs>
Hm?
ตัดให้เองเลยน้องลูกน้องลูกนะ
Met de daarop, ja?
ไม่ต้องไปร้านนะลูกนะ ไปร้านกลับมาตัดย่ามใดเพิ่นจิเศร้าเพิ่นจิเหงาเนาะพี่น้องพี่นุ่นตัดเองเลย ตัดขนเองเลย <laughs> หล่อไหมคะ Bobby หล่อไหมลูก
Ja, oh, die lui, hè? Ja. Hm?
ผมหล่อไหม ให้ป้าป้าน้าอาดูหน่อยสิผมหล่อไหม เพิ่นอ่อนพอเพิ่นจะพากันไปย่างได้เนี่ยเพิ่นอยากไปย่างเล่น ป๊าป๊าก็อ้วนขึ้นแล้วน่ะหน้ากลมป้องเลย ชอบกินแต่ของหวานคุกกี้สิล่ะ หาบ่ฟัง กินเยอะก็อ้วนนะ อันนี้เบรกจะพี่นุ่นเบรกได้มือนี้ทำงานเบรกเพิ่งเสร็จ
Jij zei cookie, nou wil die cookie. Hè?
ให้วิวคุกกี้อ๋อ
Ja.
Bobby วิวคุกกี้แล้วลูก ฮะ Bobby จะเอาคุกกี้แล้วลูก โอ้ ไม่นะ แกอยากออก I think I will under <laughs> มาม่าว่า Bobby จะอยากไปข้างนอกแน่เลยอะอ้อนป๊าป๊าแล้วลูกอ้อนป๊าป๊า
Of wil je bij baasje mee?
ได้ยินไหมอุ้ยดีได้ยินละได้ยินละได้ยินละดีใจ <laughs> รู้ละรู้ละโอ้โหโอ้โห
Oh ja?
ดีใจ
Nou, kom.
สลาดสลาดพี่ น้องเอ้ยได้ยินแค่
Kom dan. Ga met baasje mee. Kom.
คำเดียวเพิ่นรู้เลยว่าเพิ่นจะได้ไปข้างนอก ดีใจใช่ไหมลูกดีใจใช่ไหมครับ อุ้ยดีใจใช่ไหมละดีใจใช่ไหมครับจะได้ไปข้างนอกแล้วลูก
Ga maar daar, daar.